สวัสดี
ฝัน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคุณยายสายนะครับผมวันนี้
เลยซื้อไอ้เกียนก็เก่า
เออ
เออตะปูก็เป็ดก็เลยซื้อไอ้8998นี่
อืม
<laughs> ป่าโบก็แตก
เออยายว่าถูก69เลยนี่ยาย
เออวันถูก69ดานี่น่ะ
โอ้
ไอ้61ไม่รู้ว่าถูกมาได้นี่
เออที่บอกไว้เลขความฝันตั้งแต่ต่องวดนะ
เออนะเอง
หลงคิดว่าเจ้าของไม่ถูก
หลงว่าไม่ได้ไม่มีบอกหรอก
เออไปซื้อแต่69
บอกแต่ว่า516 615
เออ เออ
นี่แต่61ไม่เห็นได้พูดถึงหก
เออยายน่ะบอกอยู่61บอกแต่ต่องวดแล้ว
โอ
สงสัยหลงหรือ้ว่า61ถูกเลงยาย
เลยถูกขาเดียวนี่
1661 เนาะ
เออถูกค่าเดียวเอง
โอ้
คิดว่ายายคิดว่าถูกบนล่างนี่ยาย
เออว่าถูกบนล่างฮะ
อืม
ไม่ว่าถูกบนล่างไม่61ไม่มี
อืมคิดว่าถูก69
ถูก69นั่น
อืม เพราะอาจารย์ท่านหกบอก69แต่ต่องวดนี่ยาย
บอกว่าออกนี่ออกแบบ2 วันน่ะ
เออท่านก็บอก
6989
เออ
โอ้ยไอ้อย่างนี้หรอกเนาะ
อืมคิดว่าแต่เจ้าของไม่มีเลข61นี่ยาย
เออไม่มี ไม่ได้พูดเลย
เออ
เล่าแต่ไอ้เจ้า หลุดหอมก็เรียกคนน่ะ
อืม แต่ยายนี่เองเป็นคนตีเลข1661เนี่ยยายนี่เองเป็นคนบอกแต่ว่ายายหลง
โอ้
ก็ตรงกับอายุยายนะ61 9161นะ
เออ อันยายก็ซื้อ91โอ้ยกูซื้อ91มันมาออก61อีกเนาะว่ะ
เออ เออ เออ
ไม่ได้รู้ว่าบอกมึงไป61เลย
อืม แต่ว่าตัว61นี่ยายบอกแต่ต่องวดเลยเด้ยาย นี่บอกแต่ต่องวดเลยฝันว่าไปไหนนะไปรถหอม
หิวคลุน้ำไปรดหอม ทำไมไม่หาบทำไมหิวเอา
อืม
หิวก็หาเออ แม่นเองเลยจำได้แล้วนี่เออพูดบอกจริงๆเองจะว่าพอเบื่อออกเลยไม่รู้ว่าเองบอกพูดมาได้
อืมหลงว่าเจ้าของเป็นคนบอก
เออไม่รู้รู้แต่ว่า6989ดิจำแน่นอน
เออ
6989
จำได้แต่เลข69เนี่ย
เออ6989
อืมสงสัยยายหลงว่าบอกแอดมินแล้วแต่ที่ไหนได้ยังไม่ได้บอกเนาะยายเนาะ
เออว่าบอกแล้วน่ะ
เออเลข69เนี่ยนะ
อืม
โอ้ไม่งั้นได้บนล่างเลยเนาะยายเนาะ
โอ
แต่ว่ายายก็ฝันแม่นนะคะ2งวด
้
เออแต่ว่ายายก็ฝันแม่นนะถูกมา2งวดแล้วเด้ยายเนี่ย
ติดแล้ว
ก็ยายพูดแต่นี่จะฟันเห็นจะพร้อมต้องถูกอีก
อืม
ก็พูดอยู่แล้วนะ นี่เว้ยฟันเห็นจะพร้อมนี่ต้องถูกอีกแต่งวดนี้ว่ะ
เออ
คนนี้มาขึ้นก็ฟันเห็นจะพร้อมอ่ะ ขับเกียน
เออ
ว่าไปศาลตะปู ไปรับยายฮะ ยายไปอยู่ไอ้ศาลตะปู
อ๋อ
เออ เลยซื้ออันนี้อีกเลยมืดได้ลงมานั่นก็ไม่มืดมาก
อืมฝันเห็นก่อนวันเลขออกนี่ยาย
วันเมื่อคืนนี่
อืมกันเองก่อนวันเลขออก
โอ้ ก็ฝันเลยฝันเลยใกล้ฝันเลยหิวน้ำไปเลยพร้อม คืนหนึ่งคืนสองก็ฝันว่าเรียกพนาค ก็เลยหายไปเลยเพิ่งมาฝันอีกเมื่อคืนอย่างว่า
อืม อื
รู้ว่า
ม
มันอยู่เลยดิมันไม่ฝันเนี่ย
เออมันอยู่เนี่ยจนเลขจะออกถึงมาฝันเนาะยายเนาะ
ไอ้ที่ มึงว่ายายเลยอยู่เลยไม่ฝันอีก
อืม
ไม่ให้ฝันเลยมาฝันยังไงเมื่อคืนจะเพ้นฝันเห็นจะโผล่ก็เขียน ฝันเห็นจะโผล่มาได้เลขถูก
ฝันเห็นแต่พ่อผมเคยจะถูกตรงๆเลยเนาะยายเนาะ
โอ้ที่หลายโอ้ย
แต่ว่าไอ้เลข516นี่ต้องไปตัดเนาะยายเนาะถ้าตัดก็จะถูกอยู่1661ใช่ไหมยาย แต่ว่าที่อาจารย์บอก169ตรงๆเลยนี่ยาย
บอกตรงๆเลย6989
เออ
อ้าวก็ยายว่าบอกมึงทำไมเนี่ยไม่บอก
อืม
โอ้ยบอกเลยมานั่งเลย โอ้กูบอกเดียวเดนี่ถูกเดนี่69อ่ะ
เออยายคิดว่าถูกด้วยนี่
คิดว่าถูกเลย69
เออ
ถูกแล้วเดนิ้วก็มาถกว่างี้หนักนั่งนึกในเองในใจน่ะ
อื ม เออ
โอ้ยายน่ะนี่เนี่ย อีเหนียวมันมาเล่นดาเมื่อวานนี่
อืม
มันตื่นว่า
อืม
ไม่ซื้อไปใกล้เหนียว
หมอซื้อเลข69นี่นี่ยาย
ข้านี่ ไม่รู้ว่าเองซื้อหรอก
อืม
ไม่รู้เองถูกหรอก อันนี้เรามาเรียกบอกพ่อมันว่าไม่ใช่ถูกเลขเลย
อ๋อ
แต่กำไร1,000ซื้อเมื่อ50 บาท
เออ
โอ้กูถูกเลยนี่
<laughs>
ดีใจ จะบอกว่า วันนี้ต้องใช้เบียร์จะกระป๋องแม่
เออนี่ก็ขาดทุนแล้วยาย
นี่ความขาดทุนใจไอ้ซื้อกันนี่มันไม่ได้กำไรหรอกซื้อหลายตัว
เออ อันนี้ซื้อน้อยตัวนี่ยาย ซื้อแต่89กับ69แค่นั้นเนี่ย
ไอ้นี่ซื้อยาวยืด
เออยาวเป็นหางว่าวเลยเนาะ
ได้ แล้วก็ ซื้อหลายด้วยมันได้แต่ทุนคืนแล้ววะ
อืม เสียดายไม่งั้นยายจะได้เลข61อีกแล้วนี่เพราะว่าหลง
ลง
คิดว่าจะไม่ได้บอกเลข61
ไม่ได้รู้เลย61ไอ้16ไอ้นี่ไม่ได้ซื้อไอ้ ไม่ได้นึกเห็นว่าไอ้หิวน้ำลูกท้องลูกท้องนะซ้ำด้วยน่ะ
อืม
รู้ป่ะ โอ้อยากไอ้อย่างนี้หรอ
อืมแต่ว่าอาจารย์นี่ท่านบอกถูกมา2งวดติดแล้วโดยนี่เนาะยายเนาะ
แต่ คอยฉันพูด คือว่า ท่านไม่ได้บอกว่า เลขอย่างนั้นเลขอย่างนี้ท่านพูดน่ะ
ท่านพูดยังไง
ท่านพูด6181เอ้ย6989เด้ออย่างนี้แหละ
อ๋อท่านบอก69 89เด้ออย่างงี้นี่
พูดไป6989
เออ อันอาจารย์ที่บอก69งวดเมื่อกี้นี่เป็นองค์เดียวกันก็บอก978ใช่ไหมยายใช่ไหม
อืม
อ๋อ
ให้ดูงวดนี้
โอ้
พุทโธท่านก็ไม่พูดเลยนะพูดแค่
บางทีท่านก็ไม่พูด
พยายามจินทะรัวเกตท่านมาเทศน์แล้วก็จะนั่งจ้อง
เออ
ฟัง
โอ้แต่ว่าท่านบอกแน่เด้เนาะยายเนาะ
แน่นอนจริงๆว่ะ
เออแน่นอนจริงไง
อืม เพราะว่าไม่ต้องไปออกชื่อฉันหรอกเลย
เออไม่ต้องออกชื่อท่านดอก978ก็978 69ก็69เนาะยายเนาะ
เออ
อืม
ชื่อ เรียกยายก็เรียกไป
เออ
ออก ยาก
อืม
เป็นพระยาก แน่นอนท่าน
ท่านบอกนี่
อาจารย์ หนึ่งดี30นี่ไม่ริมเลย
เออคนละอาจารย์ที่บอก 30
คนละอาจารย์
อืม
30
ท่านจะบอก
ถ้าคนท่านก็ถูกคือกันเด้
เออ
ถูกสองทีเด้ฉัน แต่ว่างวดนี้นี่30นี่เขาริม
ท่านจะบอกเป็นปริศนาเนาะยายเนาะ
เออ มันบอกเป็นปริศนาเรียน
วันนี้เลขออกวันเสาร์
เองก็หาจับเอา
เออ แล้วงวดนี้เลขออกวันเสาร์กำลังวันมีตัวไหนยาย
เสาร์นี่
อืม
วันที่1เนี่ยเนาะ
วันที่ 1วันเสาร์
วันเสาร์
เป็นหนึ่งวันเสาร์เสาร์ก็มีสี่แล้ว
4
เออ มีสี่มีสองมีศูนย์นะ
วันเสาร์มี 4 อืม
ไอ้มองมันมีแต่ศูนย์เนาะหมดนี่ไม่เอ้ยศูนย์แหละว่าศูนย์หนา
เออไม่มีศูนย์จักตัว
ไม่มีออกจากตัวมันว่ามันจะซื้อตั้งแต่06ไปถึง09
เออ ไม่มีศูนย์ซ้ำงวดนี้
แต่ว่ามันก็พูดด้วยกันด้วย69นี่มันได้69นี่แหละ
อ๋อลุงหมอง อ๋อ
ได้ 69
อืม งวดนี้มี4มี0มี2นี่ยาย
เออ มีศูนย์มีสองมีสี่
เออ เดี๋ยวรอให้ยายฟังเลขอาจารย์มาอีกเด้อยายเด้อ
เออฟังอยู่เลยเลย
เออ เดี๋ยวเอาไว้ให้ยายมีเลขก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาหายายใหม่เนาะยายเนาะ
อืม
อืมค่ำแล้วเนาะจะได้ให้ยายไปอาบน้ำ
ค่ะ
ได้
นะครับฝันดีเนาะ
ได้ หลายคนนี้
หลายคนอยู่ถูกกันหลายเองยายงวดนี้
เออ
คือเองงวดนี้
ได้เบอร์เออคือก็
เออ
มี